สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาฝึกอ่านประสมคำสระเอะกันค่ะ สระเอะนะคะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ ประกอบไปด้วยสระเออยู่ข้างหน้า สระอะค่ะอยู่ข้างหลัง ตรงกลางเอาไว้วางพยัญชนะ มาฝึกอ่านประสมคำสระเอะกันค่ะ คำแรกค่ะ ตอเอะเตะ ลอเอะเละ กอเอะเกะ ทอเอะเทะ บอเอะเบะ ต่อมาเป็นคำสองพยางค์นะคะนักเรียน คำแรกค่ะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ อ่านรวมเป็นเละเทะ ตอเอะเตะ ขออาขา เตะขา อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะนักเรียน จะได้อ่านคล่องๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ